เปาคูณสิบมา อ่างเปาคูณสิบมาเพื่อน อ่างเปาคูณสิบไป วู้ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สามอีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Fortune ox วัวแห่งโชคเลือดหรือว่าวัวแห่งโชคลาภของค่าย pg นั่นเองทุกคนก่อนก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามไปด้วยละกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคน แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับการปั่นสล็อตเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มเกมไหนไม่แตกหรือว่าเกมไหนดูดเกินแล้วก็จะโพสต์เตือนกันไว้ในกลุ่มเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องเสี่ยงในการปั่นเกมนั้นๆนะทุกคนแล้วก็เป็นกลุ่มที่เข้าฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้านะก็ สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยมาวันนี้อยู่กับพี่วัว พี่วัว พี่วัวกับทุน ห้าพัน บาทในช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งทุกคน ก็จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สาม มาวันนี้เรามาทำสูตรกันดีกว่า เฮียจะทำสูตร เปิดเทอร์โบ ยี่สิบ bet ยี่สิบเปิดเทอร์โบสิบครั้ง แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือ bet สี่สิบปิดเทอร์โบสามสิบครั้งมาทำสูตรกันว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ let's go ไป ถ้าเกิดแตกถ้าเกิดมันโดดนับใหม่นะทุกคน ปล่อยมันว่าวไปครับ โอเคปิดเทอร์โบไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะต้องมาดูกันอีกทีทุกคน ไปปิดเทอร์โบอีกสามสิบ bet ยี่สิบมันช่างไปเร็วซะเหลือเกินวะ ไปเอาไอ้เหี้ยลืมเปิดเวรกรรม ไป มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่าสูตรนี้เพิ่งหามาทุกคน เข้าไม่เข้าก็ต้องดูกันอีกทีนะ อืม มา อึ๊บยังยัง โดดไหมเพื่อน ยังไม่โดดว่ะ อ๋อแต่มีขยึกนะมียึกยึกยักยักนะทุกคนนะมียึกยักยึกยักนะ โดดไปเพื่อนอ่าเล่นลิ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเล่นลิ้นแล้วล่ะทุกคน อย่างนี้มันเล่นลิ้นกับเราละ อืมยัง อ่า โอ้โห อู้หู อ๋อโหว่าวยับ อือหือยังว่าวอยู่ทุกคน เอ้ย สูตรเฮียไม่เข้าเลยวะ เออ ไม่เป็นไรทำต่อไปเรื่อยๆ เปิดเทอร์โบ bet ยี่สิบ ไปสิบรอบไป ทำบุญไปเรื่อยๆทุกคน แตกไม่แตกไม่รู้แต่ขอให้ได้ลองนะ แตกไม่แตกไม่รู้ขอลองก่อน โดดไหม bet ยี่สิบเพื่อนโอ้เล่นลิ้นอย่างนี้ยาวละ อย่างนี้เล่นยาวทุกคน อย่างนี้เล่นเล่นลิ้นยาวละอย่างเงี้ย ไป เออ ยาว คือจะโดดจะโดดสองสามรอบนะ ไม่ยอมโดดนะทุกคนนะ เออ เออ อืม ไอช่วงเวลาบ่ายโมงนี่เป็นอะไรที่เฮียไม่ชอบที่สุดล่ะ จัดมาสี่ร้อย ไอช่วงบ่ายถึงสี่โมงเนี่ยเป็นกาลากินีเวลากาลากินีกับจากเฮียกับเฮียจริงๆนะ เฮียสังเกตหลายรอบแล้วทุกคน อืม อย่างนิ่งสนิทว่ะ นิ่งสนิท นิ่งกริบเลยทีนี้ สูตรไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ย ไอตอนลองนี่เข้า ตอนลองไม่อัดคลิปนี่เข้าจังเลยนะ โดดไปเพื่อน โอ้โห โดดเบ็ดไหนก็ได้อะมึงขอให้มึงโดดอะ คือลีลาเทวา คือมันเล่นลิ้นใส่กันเทวา ไป เอ้ย ลืมปิดเทอร์โบ อืม เออ โอ้โห สูตรไม่เข้าเลยนะ ไอตอนลองนี่คือโดด คือโดดเอา โดดเอา ไอตอนพออัดคลิปปุ๊บไม่โดด ไอเวน มึงเขินกล้องหรือว่ายังไง โอ้โห ได้ยังไม่โดดแล้วล่ะวันนี้ทุกคน ถ้าเกิดจะง้างขนาดนี้แล้วก็นะอะ เอาอย่างนี้น่าจะโดดยากนะทุกคนถ้ายังง้างตลอดเนี่ยง้างมาสามสี่รอบแล้วนะ เออ โอ้โห ทีนี้เองเขินกล้องเองเขินกล้องไอเวนไอบัวเอ้ย อืมมันเขินกล้องหรือว่ายังไงกันสิ ไป ทำเรื่อยๆทุกคนอย่าไปสนใจมันต้องเข้าสัก มันต้องเข้าสักทีนึงละ ย้ำไปรัวๆดิ อือหือ ต้มมาหกสิบ ขอโดดก่อนตอนเนี้ยโดดไปเพื่อนโดดเถอะโอ้ย วู้ ไม่เข้าอะไรเลยไม่โดดไม่เดิดอะไรเลยใส่แว่นเก็บทรงทั้งวัน ใส่แว่นเก็บทรงทั้งวันไอเวน อืม โดดเถอะโดดเถอะเพื่อน <laughs> โอ้โห น่าจะไม่โดดแล้วทุกคนอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างนี้คือไม่โดดแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮียการันตีเลย เฮียการันตีเลยว่ามันจะไม่โดดอีกละ คือง้างทั้งวันเลยวันนี้ นี่แหละช่วงเวลากาลกินีจริงๆนะ ช่วงเวลาไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นมิตรกับเฮียจัดเลยไอ้ช่วงเวลาเนี่ย ดูดิ โอ้ ไอตอนลองเนี่ยโดดจ้าง อือหือคูณสิบด้านนอกว่ะ อย่างน้อยมันก็คูณสิบด้านนอกมาให้เรา จัดไปอีกหนึ่งพันจัดมันหนึ่งพัน super mega เอาวะ อย่างน้อยก็มีคูณสิบอยู่วะ ถ้ามันแตกนอกหรือคูณอย่างนี้ให้ย้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับทุกคนให้ย้ำเบ็ดยี่สิบไปอีกหนึ่งทีนะเพราะมันเพราะมันแตกแล้ว ถ้าแตกหรือโดดเราเอาใหม่นะครับ โอเคปิดเทอร์โบก่อน เอ้ยเริ่มมาว่ะสูตรเริ่มมาแล้วไป ต้องเข้าแล้วล่ะโดดไปเลยเพื่อนโดดไปโดดไปโอ้โห หัวกูจะปวด ไม่เคยจะโดดสูตรกูตอนลองนี่คือโดดเอาโดดเอาทีนี้ละเงียบมึงเขินกล้องหรือว่ายังไงฮะ มึงอายกล้องหรือว่าไงเพื่อน โอ้นิ่งกริบ นิ่งกริบ อืม
六六六
โอ้ยหัวจะปวด เอาหน่อยเพื่อนเอ้ย สงสัยอายกล้องว่ะทุกคนสงสัยมันอายกล้องนะ อือหือ ไม่เป็นไรเข้าไม่เข้าขอให้ได้ลองก่อนทุกคน โอ้ อายกล้องแหละ เอ็งอายกล้องแหละ
六六六，太秀了！
เขินกล้องเฉย
牛财旺盛，
อยู่ดีก็เขินกล้องเฉย โดดไปเลยเปะล่ะ เออ
牛气冲天。
ในที่สุดก็โดดไอ้เวนโดดโดดเบ็ดยี่สิบเบ็ดสี่สิบไม่โดด เออ คูณไหมคูณสิบมา ยัง ถ้านานอย่างนี้เริ่มจะออกไม่สวยนั่นไงเฮียว่าแล้วเฮียว่าแล้วเฮียว่าแล้วมันจะออกไม่สวยทุกคน อ่ายัดเยียดและประทัด โอ้ย นานเกินออกไม่สวยแน่ๆนานเกินออกไม่สวยแน่ๆอ่าอย่างน้อยก็คูณสิบประทัดวะ เออ จัดมาก้อนโตอีกหกร้อยสูตรยังไม่เข้าเลยนะแต่ยังโดดเบ็ดยี่สิบอยู่ทุกคน
六六六，太秀了！
มามันต้องเข้าสักรอบนึงแหละสูตรอะ
六六六，
เมื่อกี้เบ็ดยี่สิบโดดใช่ไหมเราต้องเอาใหม่เราต้องเคลียร์ใหม่นะทุกคน
太秀了！
โอเคมาปิดเทอร์โบเบ็ดสี่สิบอีกหนึ่งรอบ ยังไม่เข้าเลยนะสูตร โดดไหมเพื่อนโดดเถอะโดดเถอะเออในที่สุดก็ติดมา ในที่สุดสุดกูก็ติดมามามา ขอตัวคูณดีๆหน่อย คูณสิบดีๆหน่อยเพื่อนโอ้ยัดเยียดฮะ โอ้ยตำลึงอะไรขนาดนั้น อ่างเปาคูณสิบมา อ่างเปาคูณสิบมาเพื่อน อ่างเปาคูณสิบไป วู้ เออ จัดไปที่รางวัล super mega สี่พันบาท เออ กลับมาคืนทุนเฉย เฮ้ย กลับมาคืนทุนเฉยทุกคน อืม
六六六！
คือถือว่าถือว่าสูตรเรายังถือว่าสูตรเราใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันจ่ายยากอย่างนี้ไม่สมควรจะอยู่ต่อคูณสิบด้านนอกปะล่ะคูณสิบด้านนอกปะล่ะอือหือ ว่าจะคูณสิบด้านนอก
牛进百倍。
มาอีกสี่ร้อยหกสิบโอ้โหแตกนอกฮะ สวยงาม สวยงามดอกนี้จัดไปที่เงินรางวัลก็โต หนึ่งพันสองร้อยบาท เออ กำไรมาสองพัน พอเลิกทุกคน กำไรมาสองพันพอเลิกครับ ไม่เล่นแล้วแต่สูตรเราเข้าแล้ววันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะกับสูตรเราถือจังถือว่ามาช้าแต่มานะนะทุกคนมาช้าแต่มาชัวร์ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปที่เกม Fortune ox วัวแห่งโชคลาภประดับยศเป็นวัวแห่งโชคลาภนะนะทุกคนนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สาม ด้วยนะทุกคนวันนี้สูตรเราสำเร็จแล้วอย่าลืมไปทำตามสำหรับคนที่มีทุนนะ ก็สำหรับคนที่สนใจก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเว้ยเจอกันใหม่ เอ้ยรื่น